สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับเลิกงามยามดีครับ วันนี้ฟักทองที่เราปลูกนะครับ ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เอาเราอัปเดตมานะครับ พอดีวันนี้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องนะครับ มาดูครับข้างในครับ นี่ครับ วันนี้ พอดีเครือมันเริ่มไอ้นี่นะครับ เริ่ม ได้อายุไขมันแล้วนะครับ เราต้อง เก็บแล้วล่ะนะครับ กลัว กลัวหายครับ
ก็หาย
อ่า
ปิดเทอม
ปิดเทอมแล้วนะครับ เด็กก็ปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บเชือกแต่หากครับ อันนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ
ไม่แก่เลยเนาะโอ้ตาย
อันนี้เครือมันเถาเถาเถามันแห้ง เถา น่าจะแก่แล้วครับกระเป๋าตรงนี้ นี่เถามันเริ่มไปแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวนี้ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับ มาดูท่านผู้ชม
เพราะอันไหนอ่อนๆก็ยังไม่ยังเขียวๆอยู่
อันนี้อันนี้ยัง ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เราจะยังไม่เก็บเพราะว่าไอ้เถามันยังอยู่
มันยังเขียว
เดี๋ยวลุยที่เถามันไปแล้วนะครับ อันนี้อันนี้เถาไปแล้วนะครับ เริ่มไปแล้ว
ตายแล้ว
เถาเหลืองนะครับเนี่ย มาซูมให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆจะได้เห็น นี่ครับ โอ้
โอ้ลูกใหญ่
นี่ครับ ให้มีสุขชาแนลเอานี่ออก เดี๋ยวพ่อจะโยนให้ไปอย่างนี้นะ
<laughs>
อ่ะดูครับ
อ่ะ
ลูกใหญ่มาก
เนาะเป็นคนใส่ลูก
อ่ะ
อุ้มเอา
พ่อจะโยนออก
เอาใส่ไหนอ่ะ
กำมังค่ะเอาออกไปไว้ข้างนอกก็ได้ลูก
เอามา นี่ครับ
อุ้ย
<laughs> แตกแตกเลยไหม
หักเลย เหรอ วางดีๆสิลูก วางดีๆ
อ่ะตรงนี้ก็ยังเล็กๆอยู่
แต่สุกแล้ว
เล็กๆอยู่
<laughs>
อ่าตรงนี้ อันนี้ครับอย่างเป้งเลยมาดูตรงนี้ครับ
ลูกนี้ใหญ่สุดมั้งในสวน
ใหญ่สุดแล้วครับ นี่ครับ ไปแล้วนะครับเครือมัน ท่านผู้ชม
น้ำเต้า
อันนี้น่าจะมาสามกิโลขึ้นนะครับ
เอาวางลงข้างล่างไว้กัน
แก่แล้วล่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเอานะท่านผู้ชมเนาะมันหนักนะครับ
<laughs>
น้ำเต้าสีแดง
นี่ครับเดี๋ยวจะรวม บางอันเพิ่งเป็นก็มีนะ นี่ครับ อันนี้น่าจะใบเตย
พ่อนี้
เนี่ยใช่ใบเตยจริงๆครับดมจากดอกลงจากนี่มาแล้ว
ให้นางนอนไปอย่างนั้นเนี่ย
อันนี้มันเป็นในเถาของไอ ของเครือมันนะครับ อันนี้ดอกนี้อู้สมบูรณ์ดีมากครับ น่าจะผสมหรือยังไม่ผสมไม่รู้นะครับ แต่ว่าแมงพันทองต่อยไปแล้ว เราได้ใบเตยประมาณสักสามสี่ลูกนั่นแหละครับสามสี่ลูก เนาะ อ่าดูครับ นี่ครับ เอาไว้ก่อน นี่ครับใบเตย บางอันก็สมบูรณ์นะครับอันไหนที่มันสมบูรณ์อย่างเงี้ยตัวยังไม่ยังไม่นั่นนะครับ จะเอาให้น้องเขา ได้ อายุก่อนนะครับบางอันก็ยังไม่ได้แก่เท่าที่ควรนะครับ บางลูกอย่างเช่นลูกเนี้ย เราก็ยังยังไม่เก็บ ให้มันหย่อนลงมานิดนึง
ติดอะไร
ติดตะปู นะครับ อันนี้ลูก ถามว่าแก่ไหมมันก็แก่แล้วนะ ลูกสวยเอ้า
ขาด
ขาดครับ
อ่ะขาด
โอ้อุตส่าห์
อุตส่าห์แพง
นะครับยังไม่แก่เท่าไหร่หรอกนะครับ
ตรงนั้นก็
แต่คงนางคงอยากไปพร้อมเพื่อนกลัวเหงา นะครับอันนี้ใบเตยนะครับ
หอมไหม
หอมพอได้อยู่แต่ว่าไม่หอมเท่าไหร่นะครับอันนี้ใบเตย โอ้ขาดดังปัดเลย
โอ้ลูกนี้
อ่ะลูกนี้ครับ
เดี๋ยวนะ เอาให้ดูทางนี้
โอ้
เกลือแห้งแล้ว
เนี่ย สังเกตได้ง่ายถ้ามันแก่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ฟักทองกระโถนเนาะ
ใหญ่มาก
สวยมากกระโถนมงกุฎนะครับไม่ใช่กระโถนธรรมดาด้วยอันนี้ เห็นไหมครับเป็นมงกุฎมันมันหมวกเลยตรงนี้ ใหญ่มาก
เดี๋ยวเราค่อยไปแกะให้ดูอีกทีนึง
เดี๋ยวค่อยไปแกะนะครับเดี๋ยวเอาวางลงก่อนเดี๋ยวค่อยไล่เก็บนะ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่า พัฒนาการนะครับ ได้ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ฟักทองไข่ข้างล่างก็ไม่ได้มันไม่เป็นลูกครับ
อุ้ยกล้วยสุกมันเป็นเครือเลย
นี่ลูกนี้ท่านผู้ชม
โอ้ลูกนี้สวยมาก แก่มากเนาะ
ดับเบิลเอครับมัน อันนี้เราเก็บแล้วล่ะนะครับ
<laughs> เดี๋ยวหายนะ
มันจะโยงไปเครือนั้นนะครับอันเนี้ยเครือเนี้ย เดี๋ยวเราตัดตรงนี้ก็ได้
พ่อค้างเอาไว้ก็ได้นะ
อืมอันนี้เนี่ยเห็นไหม อู้ ใหญ่มาก
ออกไปข้างนอก
เดินตามมายังไม่หมดนะครับ
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเด้อ <laughs> ถ่ายยาวๆเลยนะ
อาจจะยาวๆเลย นี่ครับ อันนี้โยงมาจากเครือนู้น
ตัดรถ
อ๋อมันเยอะโยงมาจาก ก็ง่ายๆครับ น่าจะไปแล้วล่ะนะ มันจากเครือมันนะ กูตัวผูกมัดไว้อย่างดีนะ นะครับ
ใหญ่
เป็นกระโถนซะส่วนใหญ่นะครับอันเนี้ย
รอบนี้เนาะ
รอบนี้เป็นกระโถนซะส่วนใหญ่
รอบที่แล้วอะไรเยอะ
รอบที่แล้วไอ้
รอบที่แล้วฟักทองไข่
ทองไข่
นี่
เอามาดูครับ ใบเตยลูกนี้ต้องชั่งใจก่อนนะยังไม่เก็บหรอกนะเนาะ
เครือมันยังดีอยู่ไหม
ยังดีอยู่ อันนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่ อันนี้ใบเตยตรงนี้หอมนะ หอมจริงๆใบเตยลูกนี้นะครับ
ไว้ก่อน
ลูกนี้
อันนี้ พิจารณา
โอ้ลูกนี้แก่แล้วครับนี่ เครือก็เริ่มเริ่มได้ละ
เหี่ยวแล้ว
เดี๋ยวขอตัดก่อนแล้วกัน รู้ยังไงว่าเป็นใบเตยนะครับ
ดูลูก
ดมดูดูลูกมันจะเป็นเรียวๆอย่างเงี้ย ใบเตยหลายๆลูกมัน
อันนี้ลูกใหญ่เนี่ยเอามาเทียบกันดูดิ
นะครับ
<laughs> ครึ่งหนึ่งแล้ว ลูกนี้ใหญ่
บางทีมันก็ไม่ได้ผสมดอกของใบเตยเจ้าใบเตยจริงๆนะผมก็เอาดอกอื่นผสมนะครับบางทีก็มาไม่ทันนะครับ ผึ้งมันก็ผสมให้เรียบร้อย ไม่รู้ว่าใครผสมอะไรก่อนท่านผู้ชม
โอ้ลูกนี้แม่ชอบมาก
นี่ครับ
สีมันสวย
โอ้อันนี้ครับ
ตัดเอาเครือมันด้วย
เนี่ยท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆลูกนี้ อันนี้เราเรากินไปลูกหนึ่งแล้วโอ้โหเนื้ออย่างฉ่ำมันท่านผู้ชม นี่ครับ เนี่ย อยากให้ดู เดี๋ยวนะ
สีแบบเนียนมาก
ดูบางๆนี่เนียนมากครับเพราะเราห่อเห็นไหมครับ อย่างเนียนเลยเนี่ย นะครับ โอ้เยี่ยมมาก เอาไว้ก่อน ฟักก็ได้ประมาณสองสามลูก อันนี้ก็ได้แล้วครับเนี่ย ได้วันละ
อันนี้พันธุ์อะไร
อันนี้เป็นเป็นใบเตยผสม นะมันมันจะลูก
กลายเป็น
อืม ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อันนี้ก็ใบเตยเหมือนกัน
อันนั้นยังไม่แก่ก็
อันนี้ยังไม่แก่ครับ
ยังเขียวอยู่
อันนี้ อันไหนไม่แก่เราก็จะปล่อย อยู่ตรงนี้นะครับเอาในในก่อน
โอ้ตรงนี้เยอะ
อันนี้ไปแล้วนะครับนี่ สังเกตง่ายๆ
อันนี้ลูกแรกมั้งของสวนเนี่ย
ประมาณลูกแรก
ลูกแรกๆเลย
ผสมแรกๆแรกๆเลยครับเนี่ย
อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้
น้ำเต้านะครับ แต่ว่า
น้ำเต้าผสมอะไรไม่รู้
อันเนี้ยมัน น้ำเต้าไม่รู้ผสมอะไรแต่ลูกมันจะเป็นทรงนี้เลยนะครับหลายลูกมาก
สีสวย
อืมนี่สวยอันนี้น่าจะเป็นฟักทองไข่
ไข่จะเป็นสีเขียว
อันนี้ไปแล้วล่ะ
พ่อเอาแล้วเหรอยังเขียวอยู่เลย
อืม อันนี้มันไปแล้วครับเครือมันไปแล้ว อันนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าฟักทองไข่มันก็
เอาไปแบ่งพี่น้องกิน
อืมมันมันมันมีเยอะอยู่ฟักทองไข่นะครับเม็ดก็เยอะทีนี้ไม่ได้ลงฟักทองไข่ผมลงแบบ เป็นฟักทองที่ ตามพื้นเมืองครับ ตามที่เราหาได้
อันนั้นมันมองไม่เห็นอะไร
ผมก็ปลูกไว้มั่วนะ ไม่รู้ว่าไหนจะได้ดีไม่ได้ดีนะครับ บางทีตอนแรกนึกว่าแต่มันจะไม่ไม่ได้ลูกด้วยซ้ำ
อุ้ยลูกนะ ลูกนั้นโดนต่อยจนพุน <laughs> ลูกเล็ก
อ๋อ เอาไว้นี่ก่อนครับ
<laughs> กินไม่ได้หรอกมั้ง
ใบเตยนี่แหละใบเตย เนื้อมันดีนะใบเตยน่ะเนื้อ ทำอาหารเนี่ยโอ้โห แต่สิ่งที่คุณตัวชอบก็คือ ฟักทองอ่ะ เนี่ย ฟักทองอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรเงือกเงือกทอง เงือกน้อยเดี๋ยวจะพาไปดู ฟักทองเงือก
ไม่ต้องผสม
ต้องผสมด้วย
โอ้
ผสมด้วยหน่อยก็ถึงนะครับอ่ะ นี่ท่านผู้ชม
หนัก ใหญ่มาก
ลูกน้ำเต้านะครับ ฟักทองทรงน้ำเต้านี่เยอะมากปีนี้เกินครึ่ง
<laughs> เรามาลุ้นด้วยกัน ว่าจะได้กี่ลูก
ยาวๆครับ อันนี้ก็เขียวๆเพิ่งผสมไปนะครับ อันนี้ก็อันนี้ได้แล้ว
ตัดเถอะ
ลูกต้อยเดียว เร็วๆนิดนึงเนาะ ท่านผู้ชม นี่ครับนี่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 
น้ำเหนือน้ำเหนือ
อันนี้ เป็นใบเตยผสม ใบเตยผสมไอ้ไอ้เงือกสองใจจะเป็นอย่างนี้แหละครับแต่ไม่รู้มันจะหอมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้ดู ได้ไม่กินใบเตยนะครับ แต่มันจะยาวลูกมันจะยาว เนี่ยโอ้ยหนักมากเลยครับเนี่ยประมาณสองกิโลนะครับ อันนี้ฟักทองกบนะครับ
โอ้ยน่ารัก <laughs> เหลือง
กบน้อยได้ได้ลูกเดียวเพราะว่าไอ้แมลงวันทองต่อยหมด
เหลือง
ผสมติดเองหลายลูกแต่ว่าไม่รอดครับ
เหลืองอุยหุย
กบน้อยฟักทองกบ อ่านี่ครับ เอาท่านผู้ชมมาดูเนี่ยเงือกสองใจจะเป็นอย่างนี้ครับ
<laughs>
เงือกสองใจ
เหลืองหมดแล้ว
ไม่แน่ใจว่าเอาใบเตยผสมหรือเปล่า กูตัวก็
อันนี้น่าจะแม่ผสมมั้ง
อืม นี่ครับ เงือกน้อยก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวฟักทองเงือก มันจะยาวๆเรียวๆครับ อันนี้มันเงือกผสม
เดี๋ยวค่อยไปตัด
เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้เงือกของจริงนะฮะต่อหน้าเนี่ย
โอ้สวย
อันนี้
เฮ้ยอุ้ยตัดอย่างนี้ไม่สวย
นี่ไม่สวยครับแต่ว่า
<laughs> กลัวเครือขาดเลย
ไม่รก นี่นี่นี่เงือกเงือกของแท้ท่านผู้ชม
เอามีของแท้ของปลอมด้วยเหรอเดี๋ยว
ตรงนี้เงือก เงือกยาวๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ท่านผู้ชมเงือกมันยาวๆๆเรียวๆนะ ตัวตัวเขาตัดอย่างนี้แล้วกัน
ตัดริมริม ตัดไปเถอะ หมดแล้วแหละ
นี่ครับ เนี่ยเงือกมันจะยาวมียาวกว่านี้ด้วยนะ เนี่ยตรงนี้อร่อยมากตรงโคนตรงเนี้ย
ตรงยาวๆเนี่ย
อันนี้ก็น้ำเต้า
น้ำเต้าครับ
มีฟักทองไข่
ยังไม่แก่มั้งคะ
ไข่ยังไม่แก่ อันนี้ก็ยังไม่แก่ไม่แก่แล้ว หนักนะปวดแขนเลยท่านผู้ชม
ถ้าปลูกเป็นไร่ก็
มันมีที่ขายนะ นางเงือก
ยังเนี่ย
นี่อยากให้ดูตรงนี้ครับ
โอ้ อันนี้ มีทั้งลูกทั้งแม่เนี่ยโอ้ยใหญ่มาก
อันนี้ฟักทองกบนะครับนี่ลูกที่สองฟักทองกบ กบน้อย นี่ครับ
อ๋อบักใหญ่
อันนี้ลูกแรก ลูกก่อนแรกเลยของเครือนี้มันจะเป็นสองครั้งนะครับอันนี้ครั้งที่สองที่เราปลูก นี่ จะให้ดู
อืม
โอ้ นี่ครับ
ใหญ่มาก
ประมาณสี่โลเนี่ยลูกเนี้ย ร่อนสวยมาก มันจะน่าจะฟักทองไข่ผสมกับไอ้กระโถน หนักจริงครับ ถือดีๆนะถือถือขั้วมันเลยเออ ท่านผู้ชม ไข่ติดลูกเดียวนะครับ คือลูกนี้
สีสีอันนี้
สีไข่ ออกสีไข่เลย
สวย รอบที่แล้วแบบนี้เยอะมาก
เดี๋ยวฤดูกาลหน้าเราจะปลูกฟักทองไข่กัน ไข่กับใบเตยพอไม่ลงไอ้นี่แหละ นี่ครับนี่ตัวนี้
<laughs> นางเงือกอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยถ้าเก็บง่ายๆนางเงือกมันจะยาวๆยาวๆเงี้ย
คอยาวๆอ่ะ
อืมคอยาวๆอันนี้น่าจะเป็นเนเปิลนัทไม่ผมไม่แน่ใจคุณตัวก็ปลูกหลายอย่าง ปนผสมผสานกันนะครับ หลายอย่างเราก็เลยไม่รู้ว่า
โอ้ลูกนั้นใหญ่มาก
เดี๋ยวตัดลูกเล็กๆนี่ไป นี่ครับอันนี้น่าจะเนเปิลนัทนะ
ใหญ่มากโอมา
ไม่งั้นก็ลูกของไอ้
อันนี้ใหญ่มากเลย
นางเงือกมันใหญ่จริงครับลูกนี้
<laughs>
มันใหญ่โดดออกมาเลยนะครับนี่
ใหญ่
ตัวนี้ ทำ พันนี้ทำไอ้ของหวาน สุดยอดมาก น้องขอบอก
ไหนอีกหมดแล้วมั้ง
ไปลงไปเลย เดี๋ยวต้องมาเก็บมะเร็งตรงนี้ออกนะ
อาจ อาจจะลายตาหน่อยนะ โอ้อันนี้ยังไม่แก่
ไม่ค่อยสมบูรณ์ปีนี้ลองปลูกแบบทีๆนะครับ ได้ผลผลิตแล้วรู้แล้ว หน้านี้ปลูกง่าย ไม่ค่อยมีแมลงวันทองด้วย แต่ว่าข้อเสียก็คือ หมดยังเมื่อกี้
หมดแล้ว
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ว่าจะได้จักหน่วย
ตัดหมดเลยไหม
ฮะเอาไว้ก่อนลูกเล็กเอาไว้กิน
มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเก็บครับ หนึ่งสองลูก เกือบลืม นี่ครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บนะครับเดี๋ยวไปรวบรวมดูว่ามันได้กี่ลูกนะครับเดี๋ยวคุณตัวบอกอีกทีเนาะ ไปครับคุณตัวขอเก็บนิดนึงครับเดี๋ยวมันจะยาว นะครับใกล้ค่ำละ กลัวเหยียบต้นมะพริก มะพริกกันไม่แรงมันท่วมก่อน
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะ อุ้ย
อุ้ยอือหือ
เสียดาย
หักเลย
เลย
ไม่เป็นไร
ผ้าห่อจนหมดอะ
ลืมเก็บลูกนึงอ่ะพ่อ นู่นตรงที่ค้างหักอะลูกนึง <laughs>
เยอะอยู่นะ
เยอะ สามสิบได้ไหม เหนื่อยเหรอ
ท่านผู้ชม เยียบครับ
<laughs> เยอะอยู่เยอะอยู่
เป็นทำผ้าหมด
โอ้ หมดยัง นู่นน่ะลูกนึง แก่ยัง
ถ้ามันเป็น แบบนี้เนาะ
ถ้ามันติดหมด
ผสมติดทุกลูกนะแต่ว่าลูกมันไม่ค่อยออก นี่ครับเรารวบรวมเสร็จแล้วท่านผู้ชม หอบกินเลย นะครับยังไม่ได้นับนะครับแต่น่าจะเยอะอยู่ ลองนับคร่าวๆก็ได้อะ ท่านผู้ชม หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบละ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
ประมาณ
สี่สิบนะครับสี่สิบกว่าลูก สี่เอ็ดสี่สองนะครับประมาณเนี้ยแหละประมาณสี่สิบสองลูก ตีรวมมาห้าสิบแล้วกัน นะครับก็ประมาณนี้วันนี้นะครับเดี๋ยวคุณตัวก็จะเก็บเดี๋ยวจะหารถไปก่อนนะครับเอามอเตอร์ไซค์มาไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวต้องเอารถเข็นรถเข็นน้ำเนาะมาเข็นเนาะ นะครับอ่ะเอาไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
วางเบาๆหน่อย
โอ้ย ยกอันนี้ขึ้นหน่อยวาง
<laughs> พ่อก็วางมาทางนี้
ซื้อไปขายพี่น้องเลย
สิบบาทสิบบาท พ่อยาวทับกันจี เออลูกใหญ่เอาทับลูกเล็ก <laughs> ปานวาสิพ่อรถ <laughs> อย่าทับเพิ่นว่า ระวังควันมันหัก
เล่นบอกห้อยถาดไป เรียมห้อยถาดหรือว่าใคร
เยอะบ้านเราอะ
โอ้ย เอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายปกหน่อย ไม่ทับกันไม่ได้แล้วแม่งาน
ฝนมาแล้วเอามืด
ขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
ตกแล้ว
อุ้ย ลุก เป็นฤดูกาล